สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็มาส่งตู้ใบที่สองที่จันทบุรีนะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกไม้เกรด aaa งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับอันนี้เป็นเปิดด้านข้างฟักด้านข้างเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับทั้งซ้ายขวาชั้นปรับระดับไฟเป็น แอล อี ดี ของเยอรมันนะครับสวยกิฟด้านหลังขัดทำสีเหมือนด้านบนหมดนะครับลิ้นชักราง soft close ของเยอรมันนะครับ สวยกิฟงดงามจากภายในสู่ภายนอกนี่คือใบแรกนะครับเราไปดูใบอ๋อนี่คือใบที่สองขอโทษครับเราไปดูใบแรกนะครับเนี่ย ก็คือคู่กันเข้า match กันเลยนะครับ สักทองแท้อยู่ได้ตลอดฝาหลังทุกอย่างไม้สักทองแท้หมดนะครับโค้งๆเนี่ยฮะคุณผู้ชายคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเห็นไหม สวยกริบเลยนะครับเป็นไม้สัก อวนโค้งนะครับเนี่ยทั้งบนข้างบนเนี่ยไม้สักอวนโค้ง หมดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยแกะสลักหัวหลุยนะฮะเนี่ยอวนโค้งหมดนะฮะกุด้านหลัง ด้านล่างก็อวนโค้งหมดนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังไม้แท้หมดด้านข้างไม้แผ่นเดียวไม่มีไม้อัดนะครับเป็นสักทองแก่เกรด aaa งานคุณภาพเกรดพรีเมียมคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพไปนึกถึง WP Furniture เป็นขาทรงกลีบบัวหยดน้ำนะครับด้านล่างขัดทำสีเหมือนด้านบนหมดนะครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับอีกรอบนึงสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ